วันนี้มีโอกาสแล้วเนี่ยเดี๋ยวครูจะจะใช้โอกาสให้เกิดประโยชน์ที่มากที่สุดนะ คำว่ามากที่สุดหมายถึงอะไรแน่นอนในแบบวันนี้อยู่อยู่กับอาจารย์ทั้งวันนะต้องใช้ให้คุ้มเลยนะ ใช้ให้คุ้ม step หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวครูจะแนะนำอาจจะไม่ค่อยได้ตัดเยอะ แต่จำเป็นนะอยากให้นักเรียนที่เรียนออนไลน์เนี่ย ได้เห็นว่า เราจะตัดได้กี่แบบในหัว หุ่นหนึ่งหัวหรือในแบบหนึ่งคน นะครูจะไม่ตัดทีเดียวจบทรงเลยเนาะอดทนหน่อยลูกเดี๋ยวแป๊บเดียวนะ <laughs> อดทนหน่อยนะ อ่ะอันดับแรกเลยนะเราก็ต้อง พิจารณาดูข้างใบหูเนี่ย ผมย้อนไหม ย้อนหมายถึงว่าย้อนไปทางหน้าย้อนมาข้างหลังดีดตัวออกมาไหม อ่าทีนี้เราจะแบ่งผมเก็บเอาไว้ เดิมเขาก็เก็บไว้เหมือนที่ครูบอกเลยลูกประมาณเกือบถึงหางคิ้วครึ่งครึ่งคิ้วกว่าๆเห็นไหมเราจะแบ่งเป็นเกือกม้าก็ได้ลูก อืมเห็นไหมเนี่ยรอยเก่าเขาเห็นไหมฮะเนี่ยรอยเก่าเขานะ บางคนแบ่งแบบนี้ จะไปตัดเป็นพวกวินเทจได้ไหม undercut ได้ไหม ได้ ได้นะครับบอกได้เลยว่าได้เนี่ยอยู่ที่ว่าเราจะเอาสูงสูงมากเท่าไหร่ในการแบ่งนะ พอเสร็จแล้ว มาอีกข้างหนึ่งเหมือนกัน เราจะเก็บผมส่วนบนเนี่ยไว้ในลักษณะของเกือกม้าหรือตัวยู ถ้าเราดูคลิปของ barber ตัดเนี่ยนะครับ เขาใช้หวีเนี่ย แบ่งแล้วก็กิ๊บช่วยประคองแล้วก็ติดติดติดไปเลยนะครับ จะทำในแนวนั้นได้ไหมได้ครูไม่ว่านะครับแต่เนี่ยเราจะขมวดให้เป็น ก้นหอยเป็นตัวยูได้ไหมเดี๋ยวลองดูสิผมยาวพอไหม นะครับ เกือบไม่พอแต่ก็ยังสามารถ ติดได้ อืมเกือบไม่ได้ เพราะมันสั้นด้านด้านด้านหลังตรง จุดกึ่งกลางนี่มันสั้น อันนี้จะบอกข้อมูลอีกนิดนึงนะเวลายืนแบ่งเวลายืนตัดผมด้านบนศีรษะโดยเฉพาะ barber เนี่ยจะเรียกกันว่าการซอยผมส่วนบน ถ้าเป็นเก้าอี้ช่าง barber มีปัญหา มีปัญหาแน่นอนเพราะอะไรตำแหน่งมันสูงนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ในแบบสูง ครูมีปัญหาละ ตอนนี้ เวลาครูมีปัญหาเนี่ยครูแก้ปัญหาได้ไหมถ้าเป็นเก้าอี้แนว salon บอกได้เลยว่าได้ ทำไมได้มันมีเก้าอี้ปรับสูงต่ำไงไม่เหมือน barber นี่ไง ถ้าครูเจอปัญหาเนี่ยในแบบสูงลูกค้าสูง เห็นไหมตอนนี้ครูถนัดแหละเห็นไหมตำแหน่งเราถนัด ตอนนี้เห็นใจพวกบรรดา barber ถ้าถ้าเกิดว่า barber ปรับไม่ได้เนี่ยเป็นปัญหาถ้าเกิดปรับไม่ได้นะเป็นปัญหาแน่นอนนักเรียน ดูหวีซอยนะนักเรียนเนี่ย ถ้าหลักต่อไปเนี่ย ครูจะสำหรับมือใหม่ครูจะแนะนำให้ใช้หวีที่มันมี หลักเซนบอกเห็นไหมฮะ เนี่ยมองเห็นแล้วเนี่ยนักเรียนเห็นไหมหลักเซนบอก สำหรับมือใหม่นะลูกวัดเลยเหมือนไม้บรรทัด มันจะให้ความแม่นยำเป๊ะๆเลยอันนี้ก็มีนะแต่มันไม่มีขีดดำๆบอกมันจะมีเป็นขีดเฉยๆเป็นแบบนูนๆขึ้นมาเฉยๆนะแต่อันนี้จะมีบอกนะ มีนักเรียนอยากได้หลายคนแต่ไม่มีจริงๆเดี๋ยวถ้ามีครูจะหาให้นะไม่มีจริงๆมันมีไซส์สั้นด้วย ถ้ามีขีดวัดเนี่ยจะดีมากๆดีมากได้ยังไงดีมากตรงว่าสองข้างจะเท่ากันนะครับ แต่บางคนบอกว่าชอบของอาจารย์เพราะน้ำหนักมันได้นะครับบางคนบอกชอบของอาจารย์น้ำหนักได้ แต่งผมแนวนี้นะลูก เห็นไหมเฉียงกี่องศาครับที่เราล็อก ที่เราล็อกที่เราล็อกมาด้านหลังเลยแนวเดียวกันที่จะเลยมาด้านหลังลูก กี่องศาเอ่ย เห็นไหมลูกครึ่งหนึ่งนะส่วนหน้าส่วนหลังหลังหน้า ถ้าไปอย่างเงี้ยนะลูก เก้าสิบองศาเห็นไหมครับ นะ ถ้าครูบอกให้แบ่งแบบเนี้ยกี่องศา ให้ดูตรงไหนเห็นไหมฮะกี่องศาเห็นไหม ครูจะแบ่งแบบนี้เดี๋ยวนะมันจะบังนิดนึง เดี๋ยวต้องหาวิธียืนไม่ให้บังบังไหมตากล้องดูได้บังบังไหม เอาประมาณนิ้วครึ่งความยาวจากหนังศีรษะออกมานะ อ่านักเรียนดูนะ ปุ๊บ เดี๋ยวจะให้ดูอีกมุมหนึ่งนะครับ ตัดออกไป ตัดธรรมดาด้วยไม่ได้ตัด deep ตัด point cutting นะครับ ดูอีกมุมหนึ่งนะครับนักเรียนเห็นไหม เมื่อกี้อาจารย์จับกรรไกรท่าไหนตอนนี้มาดูอีกท่าหนึ่งนะให้นักเรียนสังเกตนะ เห็นไหม ให้ดูที่นิ้วมือมุมนี้มันอาจจะบังแต่ให้ดูที่กรรไกร เห็นไหมครับการ control กรรไกรเห็นไหม เฉพาะด้านข้างเนี่ยยกเก้าสิบไปเลยเฉพาะด้านข้างนะแต่พอหลังใบหูมาแล้วยกสี่สิบห้า เห็นไหมครูหมดสิทธิ์ที่จะไปตวัดอย่างนี้ถ้าถ้าตวัดเนี่ยไม่ได้เพราะอะไรมันบังกล้องไง ปึ๊บ หลักเนี่ยอยากให้ทำกันให้ได้ ให้ขึ้นใจเลยนะใช้ได้ทั้งหญิงและชายนะ นะครับหลักการแบ่งตัดทุยสั้นแบบนี้นะ บอกได้เลยว่าใช้ได้ทั้งหญิงและชายนะครับ เห็น guideline ไหมเอ่ยเห็นไหม อ่ะครูลองตวัดกรรไกรดู คือกรรไกรดีเนี่ย มันจะไม่รบกวนลูกค้าเลยนะมันจะนิ่ม นะ วินสังเกตไหมว่าเวลาตัดแล้ว เวลากรรไกรลงที่เส้นผมวินสังเกตไหม
มันมันเหมือนไม่ค่อยรู้สึก
ถ้าไม่รู้สึกเลยนะ
ใช่
<laughs> อาจารย์เห็น guideline แล้วเราเห็นไหม guideline เห็นไหม ตัดตามเกณฑ์ กรีดไม่อีกลูก คือครูอยาก สอน ได้หลาย ครั้งหลายๆวิธี เป็นพิเศษนะถ้าผมสั้นครูอยาก ย้ำเน้นทวิกกี้ ถ้ายืนคล่อมเงี้ยได้ลูก ถ้าเป็นนักเรียนมือใหม่แนะนำนะ เหมือนเดิมลูกจับใบหูลงมา แล้วสังเกตตอนนี้ครูใช้นิ้วนี้ละสำหรับกลมือขวา เลาะลูกมันจะบังคับ ปลายกรรไกรได้ดีถ้าเราไม่ใช้นิ้ว กลางนะฮะประคองตรงปลายกรรไกรเนี่ยมันจะไม่ดีนะโดยเฉพาะมือใหม่ถ้าคนเก่งแล้วเนี่ยลอยลอยอย่างนี้ได้ลูกถ้าคนเก่งแล้วนะเห็นไหม ประสบการณ์เยอะแล้วลูกอย่างนี้ลอยไปเลยใช่ไหม ผมบางคนที่เขาแข็งนะครับเส้นใหญ่หรือแข็งเนี่ย มันจะดีดมันจะไม่ไม่เหมือนผมหยักศกนิดๆมันจะเกาะแนบต้นคอได้สวย วิธีที่หนึ่งเนี่ยใช้กรรไกรนะลูกแบบนี้ แล้วเดี๋ยวครูจะ ซูมเข้ามาดูใกล้ๆอีกทีให้เห็นถึงการแก้ปัญหาว่าแก้ได้ผลหรือไม่นะครับ แล้วเนี่ยคือประคองอะไรไหมระยะว่าเราจะเข้าลึกเข้าไม่ลึกเนี่ยสังเกตนิ้วกลางไหม เนี่ยเนียนทันทีเลยเห็นไหม ไม่งั้นเนี่ยมันมีโอกาสผิดพลาดถ้าเราไม่ใช้วิธีอย่างนี้นะลูกไม่ค้ำยันอย่างเงี้ย มัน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  มือไม่นิ่งอ่ะบางทีมันปุ๊บปุ๊บโผล่โผล่อย่างเงี้ยปุ๊บปุ๊บโผล่แต่ถ้าเราเนี้ยนิ่งเลยลูกตั้งองศาได้เลย ง่ายๆเลยลูกเก็บแบบนี้ก็ได้เอากรรไกรอ่ะ freehand นะ หรือใช้นิ้วจับแบบนี้ลูกดีกว่าถ้าคนมือใหม่นะ อย่างนี้ดูนะอย่างนี้ ตัวไหนที่ชี้ เนี่ยกลับดูดีเลยนะ ดูดีขึ้นทันตาเห็นไหม ไหนลูกศิษย์ครูมีใครดูหนังในลงในไลน์บ้างก็ว่าเนี่ย <laughs> ครูก็ไม่เคยรู้เรื่องเลยเนี่ย ใครดูหนังในในในช่องไลน์กันบ้างว่าเนี่ย วันนี้ในแบบว่าหน้าคุ้นๆนะเนี่ย หน้าเหมือนกับคนที่ เขาเรียกซีรีส์ใช่ไหมลูก
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนนี้ง่วงนอนเสียงไม่อยากพูดเลย นั่งนานสองชั่วโมงเต็มลูกเดี๋ยวรอบบ่ายอีกลูกอีกสองชั่วโมง สงสัยไม่มีใครดูหรอกช่องไลน์เนี่ยเพราะแต่ละคน นะแต่ละคนไม่ใช่เป็นแบบอะไรนะ เด็กวัยรุ่นใช่ไหม มีไหมมีใครตอบว่าใครเคยดูหนังในไลน์หรือเปล่าลูก ในช่องไลน์ใช่ไหมเรียกช่องไลน์ใช่ไหม อืมหน้าเหมือนเนี่ยหน้าเหมือนคนที่เล่นในหนัง เป็นเป็นตัวอะไรนะลูก เขาเล่นเป็นตัวอะไร
เป็นหมอ
เป็นหมอเหรอลูก
ใช่ครับ
เล่นเป็นบทเป็นหมอใช่ไหม
ใช่
เป็นพระเอกตัวรองตัวร้าย
เป็นพระเอกครับ
หน้าเหมือนเขาใช่ไหม
หน้าหน้าเหมือน
หน้าเหมือน <laughs> หน้าเหมือนคนที่เล่นหนัง เป็นพระเอกในหมอในไลน์อะนะหน้าเหมือนนะไม่ใช่ตัวจริงนะตัวจริงใครจะไม่ให้นั่งตัดเนี่ย ถ้าไม่ตัดออกเลยจะเรียกเป็นทูบ็อกก็ได้ลูกถ้าเราตัดตีนผมออกนะ นี่แหละทรงยุคหกสิบ